มี อะไรไหมมีอยากได้เริ่มดราม่าเรื่องอะไรก่อน
ดราม่าไงพี่ ก็จุดโทษเลยดีกว่า
เอาจุดโทษเลยไหม
เออ
จุดโทษไหนจุดโทษที่จับมือหรือจุดโทษซาก้า
เอาจุดโทษซาก้าก่อนก็ได้
จุดโทษซาก้าก่อน
พี่ซีนมองว่าจุดโทษไหม นาทีสุดท้าย
คือตอนดูสดอ่ะ
เออ
ผมก็ว่ามัน ก็มีเขานะแต่พอมาดูภาพ
เออ
ช้า ขามันอ้านิด ขามันอ้าผิดธรรมชาตินึกออกปะ
อืม รอกระแทก
ซึ่งถ้าลูกนั้นน่ะ ถ้าซาก้าตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไปยิง
แปด้วยซ้ายสวนตัวเข้าไปเลยอ่ะ
อ๋อหมายถึงไม่ได้ล็อกอย่างนี้เหรอครับ
คือไม่ต้องล็อกอ่ะเพราะว่ามันหลุดแล้วนี่
อ่า
นึกออกไหมพอล็อกอีกทีมันก็ติด เพราะว่าแล้วก็ไอ้เหมือนแบบ นอยเออร์ยืนอยู่ใช่ไหม
อ่า
ล็อกมาเนี่ยนอกจากถ้าพ้นนอยเออร์มาเนี่ยก็ยังเจอกองหลังบาเยิร์นมิวนิกอีก2คน
อืม
ที่ยืนรออยู่
ครับ
แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม 4-5 คนด้วยซ้ำไปจากจังหวะที่ซาก้าล้มไปนะครับก็คือมองว่าตอนแรกคือเมื่อคืนนะผมเชียร์อาร์เซนอลแต่ว่า
อือฮึ
ก็เอะใจนิดๆว่าทำไมไม่ได้ลูกจุดโทษแล้วมันกลายเป็นเหมือนแบบพอพ้นมา
อืม
เล่นเกมต่อเนื่องไปแล้วกรรมการก็เป่าจบไปเลย
หมดเวลาเลยมันทดพบพอดี
โดยที่พอลูกตายแล้วไม่รอลูกตายแล้วก็ไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ย
เออ
นึกออกไหมไม่แม้แต่จะดูแล้วก็ VAR ก็คงไม่ได้ทักมาเลย
ลีโอนี่ด่าเละเลยนะบอก VR จริงๆยังไงก็ต้องทักให้ผู้ตัดสินไปดูที่กล้องนะ
แล้วเขานอนเจ็บอยู่ยันกรรมการเป่าอ่ะ
เออ
แล้วลุกขึ้นมาได้นี่คือจะวิ่งมาใส่กรรมการ
ปฐมพยาบาลแล้วไป <laughs> วิ่งไปด่า
สตาฟต้องวิ่งมาห้ามอ่ะ
ใช่ฮะปกติเราไม่เคยเห็นซาก้าโมโหขนาดนี้เนาะ
มันก็ มันก็คงถ้ามองในมุมนักเตะเขา ก็เนี่ยจังหวะเนี่ยมันเป็นเหมือนแต่ว่าคือจะบอกว่าอ้าขาเยอะเกินก็ไม่ได้ป๊อปนึกออกไหมอันนี้เป็นในมุมนะ
แต่นอยเออร์ขาเขาขยับตามเลยนะคือถ้าเขายืนเฉยๆอะผมว่ายังคิดได้นะแต่อันเนี้ยเขายกไปนิดนึงด้วยนะ
คือแต่ถ้ามอง
ซึ่งมันก็น่าจะเป็นจุดโทษนะ
มันก็เป็นได้แล้วมันก็ไม่เป็น
อืม อ่า
ก็ได้ไงมันได้หลายมุมแต่สำหรับตัวพี่ว่า ขามันอ้าเยอะเกิน ขามันอ้าเยอะเกินจนกรรมการน่าจะมองว่า
อืม มองจุดนี้
มันผิดธรรมชาติ
ว่ารอ contact
ใช่รอคอนแทคคือเราต้องมองในมุมกรรมการเนี่ยเราต้องไม่มองในมุมแฟนบอลนึกออกปะเพราะ
อืมใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ต้อง ว่าเขาคิดอะไรว่าเขาคิดอะไร
ใช่ถ้าเรามองด้วยสายตาของมุมแฟนบอลเนี่ย
มันจุดโทษอยู่แล้ว
โอ้โหเตะ
มันออกมาปุ๊บกระแทกมันจุดโทษอยู่แล้ว
มันเตะขนาดนั้นแบบอย่างที่ป๊อปบอกว่านอยเออร์ก็ยกขาด้วยแต่ว่าถ้ามองในมุมกรรมการเนี่ยเฮ้ยคุณล็อกทำไมขาคุณไม่ชิดวะ
อืม อ่า
นึกออกไหม
นั่นแหละผมพยายาม
พร้อมขาคุณต้องชิดก้าวไปพร้อมจะยิงสิ
พูดหลายครั้งใน Sport Corner ว่าผู้ตัดสินเขามองแบบนี้เหมือนกับที่เขาให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลที่แฟนแมนยูบอกเฮ้ยมันไม่โดนหรือเปล่าเพราะช็อตแรกมันไม่โดนแต่ช็อตที่ 2 มันตู้ม
ใช่ มันยังไม่โดนเลย ช็อตแรกแต่ช็อตที่ 2มันโดน
<laughs> เห็นไหมโอ้โหขนาด เดอะโม ยังยอมรับว่าจุดโทษเลยลูกวานบิซาก้าเนี่ย
ก็วันนั้นโอ้โหสไลด์
ก็พี่เห็นไหมว่า
จะสไลด์ทำไมทั้งแม็กไกวทั้งอะไรยืนรออยู่
มันก็อยู่กันหมดอ่ะเห็นไหม คือถ้าแฟนแมนยูถ้ามันเข้าใจจริงๆมันก็จะด่านักเตะมันมีสักคนไปเข้าไปประท้วงผู้ตัดสินไหมมันยอมรับกันหมดแหละ
ยอมกันนะก้มหน้ากันหมดวานบิซาก้าก็ก้มหน้าแต่ว่าเมื่อวานซาก้าเอง
<laughs> ไม่ใช่ เออ
คือถ้ามองในมุมเขาอ่ะ
อือฮึ
ก็คือมันก็เป็นเขาอาจจะคิดว่าก็เนี่ยท่าปกติ
อืม
ล็อกขามันก็ต้องอ้าออกนิดนึงเพื่อที่จะเข้าไปชิดแล้วก็ยิงถูกไหมแต่ถ้ามองในมุมกรรมการก็คือทำไมขามันอ้าออกขนาดนั้นวะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ประมาณนั้นแหละใช่ไหมนะ
เขาก็คงไปแก้ตัวแล้วว่าก็ อาไม่อาผมก็โดนกระแทกใช่ไหมจริงๆเขาก็พูดได้ก็สุดท้ายจบไป
อ่า ฮะ แต่ว่า
2-2
2-2 2-2ในแบบที่แบบขออนุญาตครับคุณผู้ชมโคตรมัน
อืม สนุกจริง
มันมากคู่นี้แบบ
เห็นว่าผมบอกไปตั้งแต่ก่อนเกมว่าบาเยิร์นมาดีแน่
บาเยิร์นมิวนิกนี่นึกว่าจะโดนไม่นะพอเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่เหมือนเขาแบบ
มีโอกาสเข้ารอบด้วย
มาดิใครก็ได้อ่ะ
ก็คือลืมความผิดหวังบุนเดสลีกา
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ